ครับ สวัสดีครับ FC แต่ละคนทุกคน บ่ว่าไกลก็ดี ใกล้ก็ดี นี่คือวิธีการตัดข้าวดีดของชาวนา เกษตรกรผู้ทำนา หว่านแล้วข้าวมีข้าวดีดขึ้น เนี่ยคือวิธีการกำจัดข้าวดีดที่ดีที่สุด บ่มีวิธีใดกำจัดได้ดีเท่านี้แล้ว เพราะฉีดยาก็บ่ได้ ฉีดยาวัชพืชคุมหญ้าคุมหยังบ่ได้ ต้องมีวิธีการตัดอย่างเดียว เพราะข้าวดีดอาจจะขึ้นก่อน จะงอกก่อน แล้วก็แทงจะสูงกว่า แต่เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดคือวิธีการตัด เนี่ย มาด้วยกับทีมงานคุณภาพ คือมาทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เนี่ย แล้วก็เลยมาขอโอกาสถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่าเนี่ย วิธีการตัดของเขาเฮ็ดแบบไหน ใช้เครื่องยังไง เครื่องตัดหญ้า แต่ว่าหัวต้องเปลี่ยนหัวใหม่ ใส่ใบยาว ใส่ใบต้องใบ 22 24 แล้วก็ใบตัดโดยเฉพาะ แล้วก็หัวตัดก็ต้องหัวตรง หัว 90 ที่ใช้ตัดเนี่ย เนี่ยวิธีการของเขาสองคน คนหนึ่งอยู่นู่นนะครับ ทีมงานคุณภาพ ทีมงานประจำหมู่บ้าน ทีมงานนี้คือทำงานพานเลย งานตลอด ทีมงานสองคนนี้ มีสามคนจริงแล้ว แต่คนหนึ่งน่าจะติดธุระเข้ามา สามนั่ง เอาละ นี่คือวิธีการที่ดีที่สุดในการกำจัดข้าวดีด บ่มีวิธีใดนอกจากวิธีนี้ที่จะทำ คือวัชพืชก็ฉีดฆ่าบ่ได้ เก็บคุมมันหยังบ่ได้เลย เลยต้องตัดออกอย่างเดียว ดังนั้นก็ต้องปล่อยให้ยาว ถ้าปล่อยยาวก็จะเป็น ถ้ามันแก่มาก็จะล้มทับ พาข้าวล้ม พาข้าวดีล้ม เสียหายไปเลย ถ้าจริงๆ แล้วก็ต้องกำจัด ต้องตัด ถ้าเฉลี่ยแล้วนาตัดกับนาปล่อยเนี่ย นาตัดจะได้ดีกว่า จะเสียค่าตัดอันนี้ เสียค่าจ้างค่าตัดเป็นไร่ เนี่ย ถือว่าได้เร็ว วันหนึ่งวันหนึ่งตัดนี่ได้หลายไร่นะ ทีมงานเขานี่มีสามคน มันได้หลายไร่ นี่แอดก็เลยโอกาสมาถ่ายทำให้ดูเฉยๆ นะ บ่ได้มานั่นครับ ก็เชิญมาถ่ายทำดูก็มาถ่ายทำให้เขาดู วิธีการทำงานแบบนี้ ก็เลยได้มาดูเขาทำ เลยมาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ก็จะประมาณนี้พี่น้อง แต่ปลายมันอะ แต่ปลายใบอะ แค่ข้าวดีดขึ้นอะ ข้าวดีมันออกเนี่ย วันนี้ข้าวดีก็จะโผล่มาเนี่ย ก็มีแต่ฮวงข้าวดีมันพี่น้อง ข้าวดีเบิดแล้วก็ฮวงข้าวดีมัน สุดยอด ครับ EP นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยว EP หน้าที่ให้เบิ่งใหม่ สวัสดีครับ